คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตการใช้งานฟังก์ชัน Multi-line Text ซึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ในโปรแกรม I-Cliqq นะครับที่จะสามารถสร้างตัวอักษรหลายๆบรรทัดได้ใน process เดียวกัน ขั้นตอนแรกนะครับให้เลื่อนเมาส์ไปที่แถบเครื่องมือในลำดับที่ แปด ครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งเพื่อเปิดเครื่องมือย่อย จากนั้นเลือกเครื่องมือย่อยในลำดับที่ เก้า ครับ ที่ Multi-line Text และทำการคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นจะมี Pop-up Multi-line Text เข้ามานะครับ ที่หน้าจอของตัวโปรแกรม I-Cliqq ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อความที่ต้องการนะครับ ส่วนหมายเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้คือจำนวนแถวหรือบรรทัด วิธีการสร้างนะครับ ให้พิมพ์ข้อความตามบรรทัดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ไล่ทีละบรรทัดตามที่ต้องการ ผมขอยกตัวอย่างเป็นสามบรรทัด เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวามือนี้นะครับ คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามที่ต้องการนะครับ เช่นคำว่าทดสอบ ผมจะใช้ฟอนต์หมายเลขหนึ่ง คำว่าตัวอักษร ผมจะใช้ตัวอักษรหมายเลขสอง คำว่าภาษาไทย ผมจะใช้ฟอนต์หมายเลขสาม เพื่อให้สามบรรทัดนี้มีรูปแบบฟอนต์ที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการสร้างตัวอักษรนะครับ ว่าจะให้เป็นแบบตรงหรือแบบโค้งตามที่ต้องการนะครับผมขอจะผมขอยกตัวอย่างเป็นตัวอักษรแบบตรง ต่อไปนะครับ ที่พารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ตัวนี้เป็นการตั้งค่าของ Multi-line Text เมื่อเข้ามาที่พารามิเตอร์นะครับ ตรงด้านบนตรงนี้จะเป็นความสูงของตัวอักษรนะครับ ว่าต้องการสูงเท่าไหร่ ผมขอยกตัวอย่างเป็น สิบมิลลิเมตร ต่อไป line distance นะครับ ก็จะเป็นระยะห่างของแต่ละบรรทัดว่าต้องการให้ห่างกันประมาณกี่มิล ก็จะใช้เป็นค่า standard นะครับ ประมาณ สอง เซนนะครับ หรือ ยี่สิบ มิล ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกะระยะความห่างจากด้านบนลงด้านล่าง หรือด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนฝั่งขวาตรงนี้นะครับ line justification ก็จะเป็นการเรียงนะครับ การตั้งค่าการเรียงลำดับของตัวอักษรที่จะสร้างขึ้นมานะครับ ฝั่งขวามือนะครับ line sequence ตรงนี้ก็จะเป็นลำดับการปักนะครับ ว่าจะเรียงจากทางไหนไปทางไหน ซึ่งผมจะตั้งเป็นค่า standard นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกซ้ายที่ create จากนั้นกำหนดบริเวณที่ต้องการสร้างตัวอักษร และทำการคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เมื่อคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ตัวอักษรตามที่เราตั้งค่ามาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งของผมตั้งไว้ทั้งหมดสามบรรทัด จากนั้นกดปุ่ม เอฟ สี่ หนึ่งครั้งเพื่อซูมดูชิ้นงาน ก็จะได้ตัวอักษรสามบรรทัดได้ใน process เดียว และถ้าหากว่าคุณลูกค้าต้องการตั้งค่าแต่ละตัวอักษรให้แตกต่างกันนะครับ ก็สามารถเลือก layer ด้านล่างนะครับ และปรับความสูง หรือตั้งค่าได้ตามที่ต้องการ